หมูสับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดแล้วสับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักเราก็จะมีหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี่เราใช้ครึ่งลูกเองนะคะ เพราะว่า หั่นออกมาจะได้เยอะมาก แล้วก็นำมาหั่นเต๋าค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่เวลาหั่นน่ะ ให้เราเอาไส้ข้างในออกนะคะ เราจะไม่เก็บไส้ไว้ เพราะว่าไส้จะทำให้มันเละค่ะ เวลาเอาไปผัด เอาไส้ข้างในออกให้หมดเลย แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาต้มสปาเกตตี้กันก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ โดยปกติเส้นสปาเกตตี้จะเวลาต้มกี่นาทีจะมีเขียนอยู่ที่ข้างซองค่ะ ครบ 10 นาทีเส้นนุ่มได้ที่แล้วก็ตักขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วให้นำมาคลุกด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นเหนียวติดกัน เวลารอ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันงาแทนก็ได้นะคะ เตรียมผัดซอสค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดให้หมูพอสุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ที่จริงมะเขือเทศเอาไว้ใส่หลังสุกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศอาจจะสุกไว จากนั้นก็หรี่ไฟอ่อนลง แล้วก็ปรุงรสชาติค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ จะใส่หวานเยอะหน่อยนึงนะคะ รสชาติมันจะออกหวานหน่อยๆ ผงปรุงรสค่ะ ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ซอสเหนียวเกินไป ว้าว น่ากินสุดๆ เสร็จแล้วค่ะ สุดยอด น่ากินสุดๆไปเลย